สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้เราก็ วิ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาท่านผู้ชม ก็ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยครับไม่กินข้าว ข้าวเที่ยงครับผม มา กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันครับ สุดยอดเลย วันนี้ก็ไปตกเบ็ดตกปลามาได้แค่ตัวเดียว นั่งครึ่งวันได้ตัวเดียว ประมาณเลยครับ จะเลิกตกแล้ว โอ้ยลมแรงมากเลยครับ แซ่บๆ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย ออกไปก็ตกไปตั้งแต่เช้า ได้ปลาแค่ตัวเดียว ว่าน้ำมันแดงด้วย อากาศมันก็ ไม่ได้ครับผมมัน หวานกับฝนตกน้ำก็แดงครับ อาจปลาจะกินยากหน่อย อร่อยมากเลย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย วันนี้ก็อาจจะมืดฝนมาใหม่ มืดฝนวันนี้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ อ่าเออ ข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง ได้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินครับ อืมครับ โอเคครับผม ขออนุญาตกินกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย